อันนี้ก็เป็นโรงเรียนที่นากาค๊อทนะครับ เด็กนักเรียนก็เลิกเรียนนะครับ ก็กำลังจะไปขึ้นรถเพื่อที่จะกลับบ้านกัน
ไทยแม่งโคตรยาวเลย
เด็กนักเรียนก็แต่งตัวเรียบร้อยนะครับ นี่ผู้ชายก็มี
อันนั้นโรงเรียน
รองเท้าเสื้อขาวนะครับ แล้วก็มีเนคไทส่วนผู้หญิงก็จะเป็นชุดสีฟ้านะครับ แล้วก็ส่วนนั้นก็เป็นรถอีกคันหนึ่งครับเดินไปทางนู้นแล้ว
แบบอยู่
ก็จะมีอาจารย์เดินคุมไปด้วยนะครับ ส่งขึ้นรถครับ กลัวกลับไม่ถึงบ้าน
ดีนะ กลุ่มเด็กเปรี้ยวใช่ไหมออกคนละโรงเรียนกันใช่ไหม
ตรงนี้นะครับจะเป็นกลุ่มเด็กเปรี้ยวนะครับเนี่ย
กลุ่มเด็กเปรี้ยว
นี่จะมีรถนักเรียน รถนักเรียนนะครับ คอยรับส่ง
เดี๋ยวมีคนขึ้นไปอยู่ข้างบนละ
มีครับมีลุงหนึ่งคนเป็นผู้ ผู้กล้านะครับ ขึ้นไปแล้วครับ อันนี้เป็นรถอีกคันหนึ่งครับ นั่นจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เด็กนักเรียนก็เดินกลับบ้านกันนะครับ ตอนนี้รถก็เริ่มเรียกกันแล้วว่า
จะไปแล้ว
กลับจะไปแล้วจะไปกันแล้วไปกันไหม
อันนี้มีอะไรที่เดียวกันหมดเลยว่ารถอย่างเงี้ย ที่เดียวกันหมดเลยนะ